จำคำศัพท์ได้แน่แค่ฝึกแบบนี้ ปกติเราเรียนคำศัพท์เราจะเรียนเป็นคำๆใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนคำศัพท์แบบกลุ่มคำ เวลาเราจะนึกถึงเนาะ เราก็จะนึกถึงคำที่มาด้วยกันแบบนี้ มันก็จะง่ายต่อการนำไปใช้ มาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ Go out at night. Go out at night อันนี้ก็ใช้ go out แปลว่าไปข้างนอกนะ ตอนกลางคืน at night at night ในช่วงเวลากลางคืน Play computer games นะคะ Play computer games อันนี้ก็จำเป็นชุดคำเลยนะคะ ต่อมา do sport. Do sport นะคะ นี่ก็เล่นกีฬา ไม่ได้ระบุว่าเป็นประเภทไหน Play the piano. Play the piano. Go to the beach. Go to the beach. Meet friends. Meet friends อันนี้ก็ออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ Leave house. Leave the house. Leave the house นะคะ อันนี้ก็คือออกจากบ้าน leave leave แปลว่าออกนะคะต่อมานะ Get a taxi. Get a taxi อันนี้ขึ้นรถแท็กซี่ Buy presents. Buy present อันนี้ซื้อของขวัญนะ Present present แปลว่าของขวัญ Book a ticket. Book a ticket อันนี้ก็ใช้เกี่ยวกับการจองตั๋วนะคะ จองตั๋วเครื่องบิน จองตั๋วหนัง จองตั๋วคอนเสิร์ต Stay at home. Stay at home นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่บ้านนะ stay stay แปลว่าอยู่นะคะต่อมา rent a car. Rent a car. Rent แปลว่าเช่านะ เช่าเป็นการเช่ารถ เช่ารถ Arrive at a hotel. Arrive at a hotel อันนี้ arrive แปลว่ามาถึงนะคะ มาถึงที่โรงแรม Stay in a hotel. Stay in a hotel อันนี้ stay แปลว่าอยู่นะ อยู่ที่โรงแรมนะคะ Phone home. Phone home. Phone ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่า โทรนะคะ โทร โทรศัพท์กลับบ้าน โทรศัพท์ไปหา